ครับสวัสดีครับพี่น้อง นะครับ ในเวลากินข้าว มื้อนี้เขาได้ปูนาครับไปขุดมากับลูกชาย นี่แหละ โอ้ย ใส่น้ำปลาป่ะ น่ามักเด้อพี่น้องเด้อ
เอาออกไม่ได้
<laughs> ข้าวฮ้อนๆใบกระดองปู นะครับ พี่น้องเลย นี่ครับนี่ครับเป็นปลาวาฬ นี่ครับนี่ตำบักม่วง แต่แนบแซ่บแซ่บ มาเด้อครับ นี่พี่น้องจวดจัดบาดบึ้มน้ำกัน ตำบักม่วงครับ อืม ครับบ่ มา เนี่ย ตัวเมียน้องไม่มีใคร
กินเลยกินเลยกินเลย
อืม อืมพี่น้อง โอ้ มันจะมาจับ ปูได้พี่น้องเด้อ บู๊ย วิธีกินนะพี่น้องนี่
เอาน้ำ น้ำปลามาโจะโจะดิ
น้ำปลา ตาย ปลาหมึก
กัดตะไก่
พี่น้อง พอตาแม่ผลพากินครับใส่น้ำปลา มันขาวจำพี่น้องมัน จำ อืม ยอดเลยมันโผน้อย โอ้ยเขาเงี้ย อืม อืม แซ่บ จะได้หน่อยพ่อแม่พากินครับ ที่ละ
มันเนาะ
จำ แซ่บเลยพี่น้อง มันสวยๆอ่ะ หลายครับเฮาได้เสียมไปขุดเฮาไปขุดอีกอยู่รอ ช่วงน้ำมันแห้งมันไป ยอดเลย ตำบักม่วงยำแรง เอา ปู บู ของแท้ ว่าเขาเงี้ยพี่น้องเนาะแม่ อันโบกพอละ
ไม่ได้อะไรเลย
อืมมันบอกแม่พี่น้องโอ้ยซัวพี่น้องมันปูครับครับ ใบโบกโอ้ย อันผู้รู้เลย ทำไม นี่จังได้ซื้อได้กินมัน บ่ จำมีก้อนครับ ไม่ได้กินโดนหรอ ขุด
ไม่ได้กลับบ้านยังไม่ได้กิน
อืมหลายตัวแล้วพี่น้อง แค่ โอ้โห กิน
พ่อกินแต่กระดองว่ะหนูกินแต่ตัวเมีย
ใส่ที่พี่น้องใส่น้ำปลา
หนูก็กินแต่กระโดงหนูกินได้แต่กระดง
มันกินได้เนื้อมันอ่ะ
อืม
เฮ้ย
ใช่ปูน้ำจืดหนูกินได้แต่
ปึ๊บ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 
ไม่ใช่ ใส่น้ำปลาแล้วก็เคี้ยวขบๆเลยอ่ะ
โอ้น้องเซ็งอะ
ถ้าเออกินใส่น้ำปลา
ไม่เอาอะ
แล้วก็บี้บี้
อัดโบกครับอัดโบกเข่าแน่นตื้อเลย
นี่กินนี่ กิน จะได้กินอะไรวะน่ะ
ใบโบกพี่น้องเลยใบโบก
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนมะม่วงอ่ะ
<laughs> กินอยู่กินให้พี่น้องเบิ่ง ปูดครับ โอ้ปิ่นงางนะ มันปู ครับ ยิ่งหลายครับ กินก็เข่าพี่น้อง ครับก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำนะครับ ที่กินปูหน้า โอ้แต่ขุดมากมือแตกเลยพี่น้อง แตกเบิดครับ กินให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวสินั่งกิน
อ๋อน้ำปลาน่ะ
นะ ขอบคุณครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ให้การติดตามรับชมนะครับ ตัวนี้เขาก็จะกินทั้งที่แหละพี่น้องอาหารบ้านนา กินง่ายๆใครบ่มีผู้จอเลยครับ กินปู ไม่ได้กินโดนหรอก รอให้ไปนะมันสิบาป ตามไม่ติดหนาเลยพี่น้องเด้อกินข้าวกินปลาย่ำแรง แบบบ้าๆบ่ได้ขากล่องมามือไหนมีขากล่องนี่ตั้งกล้องพี่น้องได้เบิ่งครับสวัสดีครับ